สวัสดีครับ นะเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมปั๊ม Lanna Sword นะครับ วันนี้มีอะไรมาให้ดูเดี๋ยวรอติดตามมีของดีมาให้ดูนะก็ ตอนนี้น่าจะ อี พี ที่เจ็ดสิบกว่าแล้วเจ็ดสิบเก้ามั้งที่ทำคลิปนี้นะก็เรามากันถึง อี พี ที่เจ็ดสิบเก้าใกล้ถึงแปดสิบแล้ว นะอีกไม่นานคงถึงร้อยเดี๋ยวจะพยายามทำมาให้ชมนะ บางคนก็อย่าเบื่อนะก็ ดูเป็นความบันเทิงไปแล้วกันนะก็ไม่ได้มีอะไรบางทีก็จะเป็นการโชว์ ผลงานบ้างนะก็มีของดีๆมาก็จะไม่ให้โชว์นะบางทีมีของดีมาก็ลืมนะ เออบางทีก็ส่งให้ลูกค้าไปก็ลืมทำคลิปนะอ่าเนี่ยแต่วันนี้มีของดีจริงๆนะอ่า ก็ให้ชื่อคลิปว่ากรุแตกแล้วกันนะกรุแตกนะอ่าปีนี้นานๆปีนี้ไม่แตกเท่าปีที่แล้วนะ โอเคนะสำหรับ คนที่เพิ่งเข้ามาชมกันนะก็ ที่บังเอิญเปิดมานะไม่รู้ว่าเอ้ยไอ้คนนี้มันทำอะไรนะ คือผมเป็นนักสะสมนะแล้วก็ เป็นนักสะสมดาบแล้วก็เป็นรับงานซ่อมด้วยรับงานซ่อมงานบูรณะดาบ งานประกอบดาบทั้งดาบภาคเหนือนะภาคกลางนะดาบลาวนะ ดาบภาคใต้ก็ รับนะอ่ามีมีตอนนี้มี fitting ดาบหลวงใต้อยู่อ่าดาบหลวงใต้แต่ไม่ใช่คอบัวนะก็ดาบดาบหลวงทางใต้จะเป็นคอคอทองเหลืองอ่ามีมีอยู่ชุดหนึ่งใครสนใจก็ลองทักเข้ามานะอ่ามีใบหรือไม่มีใบเดี๋ยว เดี๋ยวยุงยุงยุง ยุงเยอะมากนะฝนเพิ่งตกใหม่ๆนี่ยุงจะเยอะนะ ก็ มีงานประกอบก็มีงานซ่อมด้วยเดี๋ยวโชว์งานซ่อมอ่าอันนี้อันนี้งานอันนี้งาน งานประกอบอันนี้อันนี้งานประกอบนี่นะอ่านี่ลูกค้าสั่งประกอบเหลือ เหลืออีกขั้นตอนเนี่ยอันนี้โชว์โชว์เลยโชว์เลยนะเดี๋ยวคลิปเรื่องนี้เดี๋ยวจะทำคลิปแยกมานะ อันนี้จะเป็นใบอุตรดิตถ์นะ ใบนี้เด็ดเดี๋ยวแยกไว้ก่อนใบนี้นะ อ่าก็ จะมีงาน งานประกอบดาบนี่งานนี้ก็งาน งานประกอบดาบหลวงคอบัวนะอันนี้นะก็อยู่ในขั้นตอนอยู่นะ ก็มีงานซ่อมหวายด้วย เดี๋ยวนะ งานซ่อมหวายหวายขาดหวายอะไรเนี่ยก็จะรับซ่อมด้วยนะครับอ่าแล้วมีงานลงรักด้วยนะ ใครต้องการลงรักดาบก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับลงรักก็มาคุยราคากันก็ไม่ได้แพงหรอก บางคนซื้อดาบใหม่มาอย่างเงี้ยแล้วก็ ไม่ได้ลงรักก็คือ หวายเนี่ยตามธรรมชาติเนาะถ้าไม่ลงรักเนี่ยก็คือว่า มันจะค่อยๆหลวมไปนะคือนั่นนั่นก็คือว่าหนึ่งคือ ไม้ที่ใช้ที่เอามาใช้อ่ะ เมื่อผ่านกาลเวลามันก็จะแห้งลงเรื่อยๆนะเราต้องยอมรับว่าไม้อ่ะไม้ที่เขาใช้ปัจจุบันก็ไม่ได้มาอาจจะเป็นไม้บางคนโชคดีได้ไม้แห้งก็อาจจะไม่หดมากแต่บางคนก็หดหวายก็หดพอหดไปปุ๊บมันก็จะหลวมนะพอมันหลวมไปปุ๊บมันก็จะไม่อยู่ในตำแหน่งนะบางทีก็ ป้องกันมอดแมลงอะไรมอดก็กินนะบางทีนะใช้ไม้ไม่ถูกไม่ถูก ลักษณะละกันนะหรือว่า อย่างไม้ด้ามผมเนี่ยผมต้องเอาแช่น้ำไว้นะไม้ไผ่ตันนี่นะเพราะว่าถ้าไม่แช่น้ำเนี่ยก็คือว่า มันในเนื้อไม้มันมีความหวานของอะไรอะไรที่ปวกมันชอบอ่ะเออมันก็จะแทะแทะกินอ่าแต่ถ้าเอาแช่น้ำไว้มันก็จะเหมือนกับว่า ลดให้รสชาติของไม้ที่ที่ปวกมันชอบหายไปอ่ามันก็จะอยู่ทนนานนะก็ประมาณนี้นะ ก็ลองทักเข้ามา แล้วก็เอ้ยมีอีกอย่างหนึ่ง พักนี้โจรชุมโจรชุมมากเลย มันมันจะมีแบบนี้ไอ้โจรพวกนี้นะ มันจะเอามาก๊อปปี้เอาดาเอารูปดาบตามเพจตามอะไรของผมก็โดนบางเล่มนี่โอ้โหโดนบ่อยมากเลยมันมาก๊อปไปแล้วก็ไปโพสต์ขายมันจะโพสต์ช่วงดึกๆระวังนะราคาถูกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วมันก็จะหลอกบางคนก็หลอกโดนโอนเงินไปพันกว่าสองพันไอ้พวกนี้มันจะกินตังประมาณนี้แหละนะ ก็ คนบางคนเขาก็ไม่รู้เนาะเขาไม่ได้อยู่วงการดาบเนาะเขาก็เห็นว่าเออราคาดีราคาถูกเขาก็ซื้อหลอกโอนตังดู ถูกหลอกให้โอนตังไปนะพอโอนไปปุ๊บก็อ่ะไม่ส่งของหายเงียบหาย แล้วก็ตำรวจก็ไม่ทำอะไรพวกมันไม่รู้เขาทำได้หรือไม่ได้ผมก็เคยไปแจ้งสองปีละ ก็เงียบหายนะก็ เราอาจจะพึ่งไม่ได้ก็ได้นะ คือเราก็ไม่รู้ทำไง วิธีการก็คือนะผมจะแนะนำวิธีการว่า ถ้าคุณต้องการซื้อดาบอะ คุณถามเขาก่อนว่า ให้เขาถ่ายวิดีโอให้เลย วิดีโอคอลเลยสมัยนี้มันวิดีโอคอลได้เปิดเลยเปิดวิดีโอคอลคุยกันมีดาบมีของจริงไหมหรือไม่ก็ถ่ายรูปบัตรประชาชนแนบไปกับดาบเลยอ่าถ้าถ่ายรูปประชาชนแนบแล้วก็วิดีโอคอลให้มีของโอเคเห็นของจริงไม่มีปัญหา อ่าหรือมันโพสในกลุ่มไหนคุณ ให้เงื่อนไขไปเลยโอนผ่านแอดมินโอนผ่านแอดมินนี่ก็คือว่า โอนเงินไปค้างไว้ที่แอดมินก่อน เมื่อไหร่ที่ของถึงมือคุณแล้วแอดมินก็จะโอนเงินให้มัน ให้เขาแล้วกันนะเกิดเขาเขาเป็น เขาไม่ใช่โจรอ่ามันก็จะ win-win ทั้งสองฝ่ายได้เงินได้อะไรแอดมินเขาก็ บางคนเขาก็อาจจะให้ค่าเสียเวลาเขาสักร้อยสองร้อยก็ไม่มีปัญหาหรอกยังไงคุณก็ได้ดาบนะอ่าแต่ระวังให้ดีนะอ่าระวังให้ดี อ่าพวกโจรนะอย่าเห็นแก่ของถูกนะเดี๋ยวจะซวยเอาเพราะว่า ผมก็เป็นแอดมินกลุ่มกลุ่มตลาดศาสตราแต่ผมก็ไม่รู้จะไป สอดส่องดูแลให้ทั่วถึงยังไงเนาะบางที โอ้ยุง บางทีมันก็ เกินการที่เราจะเห็นนะบางทีก็โดนไปแล้วเนี่ยเพราะเราเพราะทุกคนมาโพสเราก็ไม่ได้เห็นทั้งหมดนะก็ระวังกันด้วยนะอ่า มันไม่มีของถูกหรอก นะ ของราคาสมน้ำสมเนื้อนี่ โอเคกว่าของถูกๆพันสองพันเนี่ยในดาบโอ้โห ดาบผมด้ามงาเอาไปขายเขาสองพันกว่าอย่างเงี้ยจะเป็นไปได้เหรอ นะใช่ไหม อ่ะวันนี้มีอะไร ที่ให้ชื่อว่ากุแตกก็คือว่ามีดาบเข้ามาสิบเล่มวันนี้นะครับ นานแล้วไม่เข้ามานะปีนี้รู้สึกว่าเข้ามาครั้งนี้ครั้งที่สองเองที่เข้ามาครั้งเยอะๆนะบางทีก็มา สองสาม เล่มแต่นั้นก็ไม่นับ รอบก่อนมา เจ็ดแปด เล่มมั้งอ่ะรอบนี้มาทีเดียวสิบเล่มกุแตกนะ ก็มีทั้งสวยแล้วก็สภาพต้องบูรณะนะใครถูกใจอันไหนก็ลองเล็งๆดูบางเล่มผมก็ขายบางเล่มก็ไม่ขายนะบางเล่มก็เก็บนี่แหละ ไม่ใช่มองว่าเอ้ยมาหลอกว่าเป็นนักสะสม ที่ไหนได้ก็พ่อค้าไม่ใช่ ดาบเข้ามาร้อยเล่มคุณจะเก็บทั้งร้อยมันเป็นไปไม่ได้มันก็ต้องแบ่งออกไปนะเราไม่ได้เงินถุงเงินถังเราก็แบ่งส่วนที่เราชอบเก็บส่วนที่ไม่ชอบหรือว่าส่วนที่เรามีแล้วอ่ะเราก็แบ่งปันออกไป เราเกินความต้องการเราคนอื่นอาจต้องการก็ประมาณนั้นก็ลองทักมาคุยกันดูนะ มาดูเล่มแรกอ่ะ จะหาตลับเมตรเจอหรือเปล่าเนี่ย โต๊ะจะรกหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตหาตลับเมตรก่อน อ่ะ แป๊บหนึ่งเจอละ มาดูเล่มแรกนะ เล่มแรกก็หวายด้ามหวายด้ามเก่าอยู่นะ หวายฝักก็เหลือประมาณนี้นะเล่มนี้นะ ก็ อย่างสภาพนี้นะใครซื้อไปนะ ถ้าก่อกรณีถ้าผมขายเนาะใครซื้อไปไม่ได้มีอะไรนะส่งทำหวายคือจบเลยนะ เพราะด้ามไม่แตกฝักฝักไม่แตกฝักเหลือนิดหน่อยช่างซ่อมพอซ่อมได้นิดๆหน่อยๆนะ เนี่ยทำหวายเสริมเข้าไปไม่กี่ตังค์คุณได้ดาบสมบูรณ์เลยนะ อย่าลืมว่าเฮ้ย ดาบมันอายุเป็น แปดสิบเก้าสิบ ปีคุณจะหวังให้มันสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะอ่าบางทีก็ อ่าอายุร้อยกว่าปีบางเล่มนี่คือเปลี่ยนเปลี่ยนฝักเปลี่ยนด้ามมาไม่รู้กี่รอบไปนะเพราะมันผ่านกาลเวลามานะ เล่มนี้จะเป็นปลายใบข้าวนะ ใบข้าวสันเรียบ ก็มีตอกลายแต่ยังไม่ได้ขัดเลยเลยก็ไม่รู้ว่ามีลายอะไร ตอกลายตรงตลอดใบนะตรงสันใบ สันใบนี้ ใบยาว สิบหกนิ้วครึ่งนะเล่มนี้นะสิบหกนิ้วครึ่งนะใบสวยนะ อ่าใบสวยบางคนชอบดาบสั้นบางคนชอบดาบยาวนะนี่สวยเลยนะ นี่ เก็บอีกไม่เยอะนะใครสนใจลองทักมาดู นะ ฝัก ฝักค่อนข้างสมบูรณ์เลยนี่นะมีแตกปลายนิดหน่อยเสริมไม้ได้ไม่ยากอันนี้นะช่างซ่อมได้นะ เล่มที่หนึ่งผ่านไปสิบหกนิ้วสันนี่หนาประมาณแปดมิล อ่า แปดมิลต่อไป เล่มไหนดี อืม เล่มนี้แล้วกันเล่มนี้มีฝักอยู่แต่ฝักมันขาดครึ่งนะแต่เล่มนี้ใบยาว เล่มนี้ใบยี่สิบ สองนิ้วเนี่ยมันเป็นปลายไว้นะ ปลายไว้แต่ปลายลักษณะนี้นะอันนี้โอ้โหสันนูน นี่ อันนี้น่าจะเมืองหนองเชือกเดิมอยู่เดี๋ยวไปเอามาให้แป๊บนึง ลืมลืมเอามา นี่ไงฝัก ฝักสภาพ สภาพชำรุดอยู่แต่ใบสวยอ่าสภาพชำรุดแต่เชือกเดิมอยู่เชือกเขาก็เล่นกันนะเชือกเดิมไม่ได้หาง่ายๆนะ ใครที่เอาไปบางคนเอาดาบไปแล้ว ถอดเชือกเดิมทิ้งแล้วก็เอาเชือกใหม่มาใส่โอ้โหผมเสียดายเลยผม สรรหามากเชือกเดิมนี่นะ สัน สันสิบมิลนะ เก้าจุดห้า ถึงสิบมิล ใบยาว ยี่สิบสองจุดห้า นะใบยาวมากนี่นะเห็นไหมใบยาวนะ แต่ด้ามเนี่ยเป็นไม้น่าเขาจะเอาเทปพันไว้เขาน่าจะเจ้าของเก่าเนี่ยกลัวมันชำรุดอะไรนี่แหละเขาก็ ก็ ซ่อมตาม ตามมีตามเกิดแล้วกันอันนี้นะอ่าอันนี้ยังยังไม่ได้ขัดนะถ้าขัดนี่เหล็กสวยมากเลยเนี่ยสันนูนเนี่ยน่าจะเมืองหนองหรือเปล่าเพราะดาบ ดาบกรุนี้นี่ส่วนใหญ่เขาจะมาจากทาง ทางฝั่งรัชฉานซะส่วนใหญ่สองเล่มแล้วเนาะอ่า นี่นะอ่าสภาพนี้เนี่ยฝักฝักแตกไป นะ อ่านี่ขายไม่ขายไม่รู้เสียดายใบอยู่เหมือนกันไม่แน่อาจจะไม่ขาย อันนี้ยังไม่รู้นะ ต่อไป เล่มที่สองต่อไปอ่า เล่มที่สาม เล่มนี้ถือว่าสมบูรณ์นะสมบูรณ์ นะ อ่า โอ้โห ใบ สันจะเป็นสัน สันเรียบ ตอกตาหรือเปล่าอ่ะ เหมือนจะตอกตาไม่แน่ใจนะเพราะสนิมสนิมเขอะ สนิมเขอะ ใบดาบยาว สิบแปดนิ้วใบดาบยาวสิบแปดนิ้วนะทรงใบข้าวสันเรียบนะสันเรียบสัน สันมีขูดลายหน่อยนึง อ่าหวายด้าม สมบูรณ์ลงรักดำนะหวายด้ามสมบูรณ์นะ คือเดี๋ยวต้องเอาน้ำมันมะพร้าวหรืออะไรเช็ดเช็ดหน่อยเช็ดมือสวยเลยอ่า ฝัก ฝักลงรักดำ เชือกเดิมอยู่โอ้โหฝุ่นฟุ้งเลย เชือกเดิมอยู่รัดด้วยโลหะน่าจะเป็นทองแดงนะรัดโลหะโลหะปากฝักนะเล่มนี้ไม่ได้รัดหวายนะแล้วก็ลงรักนะปลายฝักนี่มีซ่อมโลหะมานิดนึงใช้โลหะอะไรไม่รู้รัดแทนเดี๋ยวผมมีทองแดงเดี๋ยวผมทองแดงรัดให้ก็จะสมบูรณ์ละเล่มนี้นี่ถือว่าสมบูรณ์นะ เล่มนี้สมบูรณ์นะ เพราะว่า ถวาท้ายเนี่ยแผ่นเหรียญปิดท้ายยังอยู่เลยถือว่าสมบูรณ์เล่มนี้นะ นะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะบางเล่มเขาไม่ได้รัดหวายมานะนี่นี่เห็นไหม เนี่ยแต่ไม่ได้ทำความสะอาดรับรองปิ๊งเลยใส่ปิ๊งนะ อ่าผ่านไปสามเล่ม มาดูเล่มที่สี่กันเล่มที่สี่ เล่มที่สี่คือเล่มนี้โอ้ยฝุ่นฟุ้งฝุ่นฟุ้งอ่ะ เล่มที่สี่ ด้ามสมบูรณ์ท้ายด้ามรัดด้วยไอ้ ทองแดงมั้งไม่ทองไม่ทองแดงก็ทองเหลืองนี่แหละมืดๆมันค้ำเลยดูไม่ออก ฝักนี่จะลงรักอ่าฝักลงรักดำนะฝักพันเชือกลงรักน่าจะเป็นทาง ขนบทางทางไตอะนะไทยใหญ่อ่า สันจะเป็นสันนูน ปลายจะ เหมือนเหมือนเกือบโหนกนะ สันประมาณแปดมิลนะ ล็อตนี้นี่ไม่มีสันบางนะสันหนาทั้งนั้นเลยเอา ความยาวสิบแปดนิ้วเกือบครึ่งสิบแปดนิ้วเกือบครึ่งนะนี่นะใบนี้สวยเออใบนี้สวย โอ้โหขัดมาแล้วต้องสวยแน่นอนเลยอันนี้นะเออผมชอบใบนี้แหละเนี่ย สันประมาณแปดมิลนะสันนูน นูนต่ำๆแต่ใบสวย ผมมีใบแบบนี้เกือบโหนกนี่แหละสวยใบนึง คล้ายๆกันนี่แหละ หวายด้ามครบ ฝักครบ อ่านี่ นี่นะ อ่าก็ปากฝักก็พันเชือกมาเหมือนกันเหมือนพันเชือกแล้วก็ลงรักแต่รักน่าจะสึกไปแล้วนี่ปากฝักนะเขาก็ซ่อมมากันแตกก็เรื่องปกตินะ นี่ นี่นะ อ่านไปสี่เล่มเดี๋ยวมาดูเล่มที่ห้า อ่าไหนโชว์ดี เล่มที่ห้าอืม อ่ะอันนี้ละกัน โอ้อันนี้เชือกเชือกเดิมเลย ผมชอบเชือกแบบนี้นะ มันดูหนาดี อ่ะ เล่มนี้หวายด้ามเหลือ เกือบเต็มขาดไปประมาณ สี่ห้า เส้น ส่วนหวายฝักจะเป็นหวายเส้นใหญ่นะ เนี่ย ปลายฝักจะแหว่งหน่อยนึงนะแหว่งหน่อยนึง มาดูใบดาบกัน ใบดาบเป็นปลายหวายใบสวยเลยนะ ใบสวยเลยปลายหวาย ความยาว สันประมาณแปดมิลเก้ามิล ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะ ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะนี่ปลายไว้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับสวยเล่มนี้สวยนะอ่านี่ ก็ ซ่อมซ่อมได้อยู่ฝักถือว่าสมบูรณ์นะซ่อมปลายนี่นิดเดียวไม่ได้เยอะมากนี่นะได้ของเดิมเกือบครบทำหวายแค่ฝักด้ามไม่ต้องทำก็ได้สำหรับคนที่อยากได้ความเดิมนะ นี่เชือกนี่เดิม เชือกเดิมมากเลยโอ้ย ใจจริงก็อยากถอดไปใส่ดาบเรานะแต่ว่า มันมันก็ทำไม่ได้เนาะเขามาคู่กันมันไม่ดีนะหลายเล่มเรามายังไงแล้วก็ขายอย่างนั้นนะ ถ้าถอดไปมันก็โอ้โห บางเล่มโอ้ยเสียดายเชือกเชือกดาบเข้ามาสวยเลยจะถอดก็ไม่ดีนะยิ่งมาถ่ายคลิปอย่างนี้ถอดไปเดี๋ยวโดนด่าตายเลย อ่ะ ผ่านไปแล้วกี่เล่มห้าเล่มอ่ะ โอเค มามาดูอีกเล่มหนึ่ง อ่า เล่มนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะ ฝักดูดูหวายฝักเห็นไหม หวายฝัก หวายฝักเส้นเล็กเลยเส้นเล็กละเอียดหวายด้ามก็เส้นเล็กหวายด้ามนี่เหลือเต็มเลยอันนี้ดาบลั่ว นะดาบลั่วส่วนใหญ่ดาบลั่วที่เจอจะเป็นประมาณนี้นะนี่ คอด้ามนี่ก็จะเป็นทองแดงนะส้นด้ามเป็นทองแดงนะนี่เดิมๆเลยเดิมๆหมดเลยนะ นี่ใบดาบลั่วนะอันนี้เป็นเหล็กตะไบนะเหล็กกินเหล็กนะของของหายากนะอ่าสันสันจัวหน่อยๆนะดาบลั่ว ดาบลั่วนี่เอกลักษณ์ที่ดูง่ายๆก็คือเนี่ยดาบลั่วนี่จะมีหางเป็ดด้วยนะ เอกลักษณ์ง่ายๆก็คือว่านี่ อีกอย่างที่เจอในดาบลั่วบ่อยๆไม่ใช่เอกลักษณ์เนาะถ้าบอกเอกลักษณ์เดี๋ยวมันจะหมายว่ามันจะไปผูกมัดเกินไปว่าเอ้ยดาบลั่วต้องอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้อะที่ผมเจอนะดาบลั่วผมมีอยู่เล่มสองเล่มนะ ผมจะเจอสันเนี่ยเขาจะเปิดคมตรงสันด้วย นะหลายเล่มที่เห็นนะ เล่มนี้ใบยาว สิบเก้าจุดห้า กำลังดีเหมาะมือจริงๆผมชอบดาบประมาณนี้นะ โอเคนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ อืม นี่นะเล่มนี้สวย สวยตรงความเดิมเนี่ยเชือกก็เดิมนะ อืม มาต่ออีกเล่มหนึ่ง เล่มนี้นี่หวายแบบโอ้โหหวายแบบนี้เขาเรียกแบบไตหรือเปล่าเนี่ยน่าจะแบบไตมั้งถ้าจำไม่ผิดนะถ้าผิดก็ขออภัยนะ เล่มนี้จะเป็นดาบสั้น แต่ดูนี่โอ้โหดูหวายนี่ดูหวายนะ หวายนี่สมบูรณ์เลยหวายร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเล่มนี้นี่คือว่า ออกจากเตามายังไงอย่างนั้นเลยนะคือไม่อายใครนะเป็นดาบเหมาะกับการพกอ่าดาบพกดูด้ามดูส้น ดูคอ คอนี่เป็นคอเงินนะ ใบ ใบจะเป็นใบสิบสิบหกมั้ง สิบหก สิบหกนิ้วสวยเล่มนี้สวยมาก กะจะไม่เอาราคาแรงราคามาค่อนข้างสูงนะสำหรับ ที่เป็นใบสิบหก นี่นะ นี่นะใบยังไม่ได้ขัดเลยสันหนาประมาณเก้ามิลสิบมิลน่ะนี่นะ สวยมากสวยมากเล่มนี้โอ้โหสะพายนี่ไม่อายใคร หวายหวายครบหวายปากฝักก็ครบหมดเล่มนี้นี่สมบูรณ์ที่สุดนะ ออกยากหน่อยไม่รู้ว่าจะขายทำใจขายได้ไหมอันเนี้ย นี่นะ อ่านี่ เล่มไหนดี อ่ะ มาต่อด้วยเล่มนี้อ่ะเล่มที่แปดแล้วนะใกล้ใกล้จบละ เล่มนี้ก็สมบูรณ์นี่ นี่นี่ไงที่ผมพูดไว้ว่าหวายเขาหลวมเขาจะขัดด้วยเขาจะเอาไม้มาสอดสอดเพื่อให้มันแน่นนี่แหละเนี่ยปัญหาที่ว่า นานๆไปหวายมันจะหลวมนะ แต่มันอยู่ไหมมันอยู่ทนแต่มันจะหลวมๆหน่อย อันนี้หวายครบทุกเส้นเลย หวายด้ามก็ ขาดขาดไปหน่อยเลื่อนไปหน่อยตรงท้ายก็ขาดหายไปนะ ส่วนใบ สันประมาณแปดมิล ใบโหนก ใบโหนกนิดนึงใบนี้สวยนะ เห็นไหม โหนกนะ ให้เป็นลื้อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ น่าจะดาบลื้อเนี่ยนะ ดาบลื้อดาบยองอันเดียวกันมั้งยองก็ลื้อนี่แหละนะ อ่า โอ้ยอันนี้ใบ คมกริบเลย สวยสวยอันนี้นี่เหมาะมือมาก ใบยาวใบยาวเท่าไหร่มาดูกัน สิบเก้าจุดห้า นิ้วนะ สิบเก้าจุดห้า นิ้วสวยเลย สวยสวยสวยเล่มนี้สวยชมอีกรอบนึงชอบ รอบนี้ดีนะได้ดาบสวยๆมากทั้งนั้นเลยนะ อ่าได้ดาบสวยๆค่อนข้างเยอะ อีกเล่มหนึ่งเล่มนี้ก็เด็ดนะ ฝักอาจจะหวายไม่ครบแต่มาถึงมือผมแล้วไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็ครบนะ นี่ ถ้าใครเห็นฝักแบบนี้คนที่รู้จะเฮ้ยนี่ดาบลำพูนใช่แล้วดาบลำพูนนะ นี่นะ นี่ ท้ายด้ามครบขาดแต่หวายอย่างเดียวไม่ยากผมทำได้หวายคอด้าม หวายหายประมาณไป สี่เส้นตรงนี้หายไปประมาณสี่เส้นทำหวายอีกแปดเส้นแล้วทำหวายฝักไม่ยาก อันนี้ลำพูนสไตล์นะมันจะออกคล้ายๆอุตรดิตถ์นะแต่ว่า มันจะไม่เหมือนโดยที่มันมันมันจะไม่ค่อยเหมือนมันจะมีจุดต่างอยู่อันนี้ถวา ถวาลำพูนตาบางคนเห็นตาจะรู้ว่านี่ตาตาทหารลำพูนนะเนี่ย นี่ตาทหารลำพูนนี่นะดาบทหารลำพูน ชอบอยากได้มานานแล้วผมมีอยู่เล่มนึงแต่มันไม่มีตาอ่าแต่เลยอันนี้มาเติมเต็มเติมเต็มความต้องการ เล่มนี้ถามว่าจะขายไหมคงไม่นะ อยากได้มานานเลยจะเก็บแต่ฝักไม่มีตาประทับละ แต่ใบอ่ะมีใบอ่ะเป็นทหารลำพูนนะนี่ ยี่สิบนิ้วนะ โอเคมาถึงเล่มสุดท้ายนะ เล่มสุดท้ายพระเอกของเรานะ นี่ ขัดใจอยู่นิดนึงแต่ก็ มาถึงมือผมแล้วก็ไม่มีปัญหานะ เล่มนี้เองนะ อ่ะเชือกก็โอ้โหไปหนักละ มาดูฝักก่อนฝักหวายครบเลย ปลายฝักนี่รัดด้วยเงินนะ ด้าม ด้ามโดนปวกแทะปวกเจาะนี่แหละปัญหาที่เอาไม้ที่มันไม่ได้แช่น้ำมาทำอ่ะมันจะทำให้ไม้มันโดนปวกปวกปวกแทะหรือการเก็บรักษาของเจ้าของนั่นแหละอ่ะ แต่ใบเนี้ย ใบนี้ยาว ใบนี้เป็นแลวไตนะ แลวไตยี่สิบสี่นิ้วถ้าขัดนี่คือ เป็นดาบที่ผมอยากได้มานานแล้วแล้วกันแลวไตเนี่ยนะ แลวไต ยี่สิบสี่นิ้วครึ่งเกือบยี่สิบห้านิ้วนะนี่แหละ สวยสวยสวยนี่ด้ามเดี๋ยวผมที่บู ทำด้ามเขาใส่ใหม่แล้วใส่หวายเดิมจบ เล่มนี้เด็ดรับรองเด็ด อ่ะ โอเคนะครับนี่เล่มนี้ที่ชอบที่สุดนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรละมาโชว์ดาบมาโชว์ดาบกันนะ มาโชว์ดาบเฉยๆไม่มีอะไรนะ อ้ามีอีกเล่มหนึ่งนี่ ก็มีดาบลาวอันนี้ แถมสิบเอ็ดเล่มอันนี้ได้มาจากประเทศลาว ก็เดี๋ยวคงจะบูรณะแหละ ยี่สิบนิ้วครึ่งใบ ใบดาบลาวนะ ใบดาบลาวด้ามเป็นด้ามพลิกนะอันนี้ก็ จำปาสัก เดี๋ยวบูรณะ เดี๋ยวแต่งด้ามแต่งอะไรให้มันสวยลงตัวก็ ไม่มีปัญหาได้ของมาครบ คุยกับช่างไว้แล้วเออเดี๋ยวทำเงินมาใส่หรือว่าทำคอน่าจะคอเงินนะ รับรองเล่มนี้ เปรี้ยวมากรับรองเล่มนี้ไม่ธรรมดานะ ถือว่าใบสวยนะใบนี้สวยมากนะ ดูอย่างนี้อาจจะไม่สวยถึงมือผมแล้วเดี๋ยวสวย โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็เอาดาบมาโชว์กันมาให้กันชมนะนานๆทีจะมีเข้าเยอะๆแบบนี้นะ แต่แว่วๆมากุจะแตกอีกแล้วแต่เดี๋ยวรอรอนะ เดี๋ยวรอชมนะ อย่าบอกใครนะเป็นความลับ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับหิวข้าวไปกินข้าวก่อนนะครับ โอเคระวังโจรนะอย่าลืมระวังโจรใครชอบก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อยนะเป็นกำลังใจให้หน่อยนะเออคนติดตามเยอะๆขึ้นเดี๋ยวจะเอาทำอะไรดีๆมาชมให้ชมกันนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ